รู้มั้ยว่าคนเป็นไทรอยด์เขาต้องการกำลังใจ เพราะโรคนี้ส่งผลกระทบทั้งร่างกายและจิตใจ ซึ่งอาจทำให้รู้สึกเหนื่อยล้า ท้อแท้ หรือหมดพลังได้ครับ ซึ่งสาเหตุหลักๆ มาจากอย่างแรกคืออาการทางร่างกาย เช่น อ่อนเพลีย น้ำหนักขึ้นหรือลงผิดปกติ ใจสั่น ผมร่วง ผิวแห้ง หรือนอนไม่หลับ เลยทำให้รู้สึกควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้ครับ อย่างที่ 2 ผลกระทบต่ออารมณ์ ฮอร์โมนที่ไม่นิ่งมีผลต่อสมอง ทำให้บางคนรู้สึกซึมเศร้า วิตกกังวล หรืออารมณ์แปรปรวน มีความรู้สึกเหมือนไม่เป็นตัวเองครับ อย่างที่ 3 การจัดการโรคระยะยาว การกินยาต่อเนื่อง การตรวจเลือดบ่อยๆ หรือการปรับวิถีชีวิต อาจทำให้รู้สึกเหมือนเป็นภาระ เลยต้องการแรงสนับสนุนเพื่อไปต่อครับ อย่างที่ 4 ความรู้สึกโดดเดี่ยว บางคนรู้สึกว่าคนรอบตัวไม่เข้าใจอาการ เพราะโรคนี้มองไม่เห็นจากภายนอก ทำให้ต้องการกำลังใจครับ อย่างที่ 5 ความกังวลเรื่องอนาคต เช่น อาการจะดีขึ้นไหม หรือต้องกินยาตลอดชีวิต เลยอาจทำให้รู้สึกหวั่นใจครับ
อืม